Onepiecebountyrush。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเอ้ย ล็อกดิวข่าวสั้นวันพีชนะครับผมอะไรสู่ช่วงอะไรของมันวะ โดยเมื่อคืนนะครับผมได้เป็นเวลาสามทุ่มครับได้มี Discord ดิสหนึ่งนะครับผมทำการ เปิดเผยตัวละครใหม่สองตัวแล้วก็ map ใหม่อีกหนึ่ง map นะครับว่าจะทำการสร้างนะครับผมก็คือตัวแรกก็คือราชสีห์ทองคำชิกินะครับโอ้โหมาแล้วครับตัวละครระดับยีเจนของจริงมากับชาลอตสเปโรสเปโรนะครับลูกชายคนโตของแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับผมโอ้โหมาจากแขนเดียวครับอยากจะใช้ แขนเดียวที่เก่งทุกทุกตัวนะครับผมในหนังวันพีซอ่าส่วน map ใหม่ก็คือ map โลกทาวนะครับอยู่ในช่วงแกนไลน์นะครับน่าจะใช้ landmark คือจุดประหารของโกดีโรเจอร์นะครับผมอ่าในการสร้าง map นี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมหนึ่งชั่วโมงต่อมาเลยไอ้ Discord นี่มึงขิงใช่ไหมนี่มึงบอกว่าจะสร้างแต่กูสร้างเสร็จแล้วนะครับผมกูเสร็จแล้วเจ็ดตัวนะครับผม สร้างเจ็ดตัวเจ็ดตัวเสร็จแล้วมีใครบ้างมาดูนะครับผมอ่า ตัวแรก กีซัตเมอร์เจสแห่งกลุ่มหนวดดำอ่า วีฮ่าหัวเราะทั้งวันมาพร้อมกับชิริวแห่ง สายฝนนะครับผมมือขวาของสี่จักรพรรดิหนวดดำนั่นเองนะครับผมมีหนวดดำก็ต้องมีหนวดขาวครับผมไดมอนด์โจสนะครับผมโอ้โหอย่างโหดเอาตัวรับ คลื่นดาบของมีฮอคในสงครามมาริฟอร์ดอย่างเท่ มาพร้อมกับวิสตาดาบบุพาลาตีสีสมิธมิตรสหายสกายวอล์กอะไรเขาไม่รู้นะครับผมอ่าที่พร้อมปะมือกับมีฮอคนักดาบอันดับหนึ่ง ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเลดสูตรซันจินะครับผมที่ทุกคนรอคอยกันมานานมากแล้วนะครับผมอ่าคาดการว่าน่าจะมาคู่กับพ่อของเขาอย่างไซย่าขั้นที่สามวินสโมกจัดนะครับผมอ่านั่นมันหนังดราก้อนบอลนะครับผมเอามาใส่เพราะว่าทรงผมมันเหมือนเฉยๆนะดูดิเหมือนไหมล่ะ <laughs> ครับผมคู่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นก็อตอูซอปนะครับผมโอ้โหในภาควานโนคุนิที่มาพร้อมกับแฟรงกี้โนสุเกะกับช่างไม้นะครับผมอ่าคิดว่าสองตัวนี้น่าจะทำเป็นซับที่ดีนะครับผมอ่า สำหรับข่าวโซโลจูโร่นะครับผมโอนิงาชิมะโซโลนิงาชิมะยังไม่มีนะครับผมก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมคือผมก็รอเหมือนกันครับเก็บจนเพชรเน่าหมดแล้วนะครับผม คือก็ยังไม่มานะครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็มาแก้ทาง ไคโดอยู่แล้วแหละ นะ ก็ รอกันไปก่อนนะครับผมสำหรับโซโลสำหรับข่าวสั้นวันนี้ มีเพียงเท่านี้ครับ